มู งานพระพิฆเนศโมเดิร์นสไตล์มินิมอล ท่านใดสนใจบูชาเติมพลังมู แอดไลน์สอบถามรายละเอียดได้นะคะที่ @muthailand หรือคลิกลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะคะกับ channel นี้ Moon Star Tarot 911 นะคะ คลิปนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็มาอ่านแบบ random นะคะ การอ่านแบบ random คือการอ่านแบบพลังงานรวมเนาะ ไม่สามารถที่จะตรงกับทุกคนที่เข้ามาดูได้นะคะ ยังไงก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆ รับไปแต่ข้อความที่เป็นพลังบวกนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่โอเค ขอให้ปล่อยผ่านนะคะ อย่าเก็บไปซีเรียสเนาะ สำหรับหัวข้อของคลิปนี้นะคะ เราจะมากันในหัวข้อที่ว่า ในสายตาของคนรอบข้างเขามองคุณเป็นคนยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า คุณเกิดธาตุราศีอะไรนะคะ ลักษณะนิสัยตัวตนเป็นยังไงนะ ถ้าธาตุราศีออกมาไม่ตรงก็ไม่เป็นไรนะคะ เข้าไปฟังกันได้นะ ฟังเป็นแนวทางนะคะ ขอดูนะคะธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณเนาะ ขอดูธาตุราศีลักษณะนิสัยตัวตนของคุณ คุณอาจจะเกิดธาตุดินนะคะพฤษภมังกรกันนะ สี่เหรียญนะคะ ธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ The Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัสนะคะ คุณเป็นคนดูท่าทางจะหวงของอ่ะ ของรักของหวงอ่ะ ขี้เหนียวด้วยไหม ไม่รู้สิ อาจจะเป็นคนที่ใช้เงินเป็นเนาะ เรียกว่าเป็นคนใช้เงินเป็น ไม่ใช้จ่ายอะไรฟุ่มเฟือย ประมาณแบบนั้น เห็นคุณค่าของสิ่งของ เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆน้อยๆ ประมาณแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน รู้จักปกป้องตัวเองนะคะ ไม่ยอมให้ใครมาเอาเปรียบนะ แล้วก็ เชื่อในเรื่องของโชคชะตา เชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต แล้วก็เชื่อในเรื่องของวงเวียนชีวิต ประมาณแบบนั้น ชีวิตประมาณว่าชีวิตของคนเรามันก็เป็นธรรมดาแหละที่มันจะมีขึ้นมีลงอะไรประมาณแบบนี้ เหมือนคุณจะเข้าใจสัจธรรมของชีวิตอะประมาณนั้นอะนะคะ เป็นคนที่หัวก้าวหน้านะคะ พัฒนาตัวเอง ชอบพัฒนาตัวเอง เรียกว่า ใฝ่หาความรู้อ่ะเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้แล้วก็ มีประสบการณ์ในชีวิต นะคะประสบการณ์ในชีวิตเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ เนี่ยแหละแต่เป็นคนที่หาเงินเก่งเก็บเงินเก่งนะคะถ้า ของมันไม่มีประโยชน์จริงๆอ่ะคุณจะไม่อยากซื้อไม่อยากจ่ายหรอกนะคะใครจะมาขอยืมเงินคุณเนี่ยนะท่าทางจะยากนะคะ ประมาณนั้นแหละเนาะอันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยตัวตนของคุณที่อ่านได้จากไพ่นะคะ ทีนี้เราลองไปดูนะ เราลองไปดูนะคะว่าคนรอบข้างที่เขามองคุณเขามองคุณยังไงเนาะ ถ้าอ่านออกมาแล้วมันไม่ดีอ่านออกมาแล้วไม่ตรงใจบอกว่ามันไม่ใช่ตัวคุณค่ะมันก็อาจจะไม่ใช่นะคะอย่างที่เราบอกว่ามันเป็นพลังงานรวมนะคะมันอาจจะไม่ตรงกับตัวคุณเป๊ะเป๊ะเป๊ะ 100% หรอกเนาะมันอาจจะมีตรงบ้างบางเรื่องบางตอนแหละนะคะ คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไง คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งมากๆบ้างานนะคะ แล้วก็ มีคนเข้าหาเยอะอ่ะมีตัวเลือกเยอะอ่ะนะ เป็นคนที่โรแมนติกมีเสน่ห์นะคะโอ้มีคนรุมล้อมนะ The Star ขึ้นมาเนี่ยดาวเด่นในกรุ๊ปเลยนะคะ เป็นดาวเด่นนะคะมีคนรู้จักเยอะมีคนเข้าหาเยอะนะคะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่ในวงการ ที่คุณอยู่อ่ะ ประมาณนั้นเลยไม่ว่าจะในที่ทำงานหรือ เวลาที่คุณไปทำกิจกรรมอะไรก็ตามอ่ะก็จะมีแต่คนสนใจในตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสามารถเก่งนะคะจัดการทุกอย่างได้เก่งวางแผนชีวิตได้เก่งนะคะ แล้วก็ บางคนอาจจะบ้างานไปเลยนะ คนที่เขามองคุณเนี่ยคือแบบคุณเป็นคนที่แต่งตัวดี แต่งตัวแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่งได้ถูกกาลเทศะ แต่งแล้วมันดูดีอ่ะไม่ต้องแต่งตัวโป๊ไม่ต้องโชว์นั่นโชว์นี่หรอกแต่ดูดีนะคะคุณเป็นคนที่มีเซ็กซ์เพียวไม่ต้องแต่งตัวให้มันโป๊แต่คุณก็ดูเซ็กซี่ นี่สายตาของคนที่เขาอยู่รอบข้างมองคุณแบบนี้นะคะ คุณอาจจะแบบรูปร่างหน้าตาดีเนาะถึงได้เป็นดาวเด่นนะคะไปไหนมาไหนก็มีแต่คน เหลียวมองประมาณนั้นเลยนะคะ เนี่ยถึงบอกว่า มีตัวเลือกมีคนเข้ามาเยอะนะคะ มีแต่คนมารุมจีบแหละเราว่านะถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะก็มีแต่คนมาชอบอ่ะมีแต่คนมาอ่อยแหละนะแต่ว่า คุณอ่ะจะเลือกคบใครสักคนเนี่ยคุณไม่ ได้คบใครเรื่อยเปื่อย ต้องเป็นคนที่คุณชอบและคุณมีใจ คุณก็จะเลือกทำตามหัวใจตัวเองประมาณแบบนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าใครเข้ามาก็ได้ ได้หมด แบบนั้นก็ไม่ใช่เนาะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ดู เรียกว่า อูฟูอูฟ้านะคะฮารุฮารานะคะ ใช้ชีวิตแบบ luxury ได้เลยอะดูเป็นคนที่ โอ้ เก่ง ทำงานเก่ง หาเงินเก่ง เงินเยอะนะคะ แล้วก็ เขามองว่า คุณใช้ชีวิตแบบชิลๆได้อะ สบายๆ support ตัวเองได้สบายๆเลย เป็นคนที่เก่งนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็ working woman หาเงินเก่งนะคะ ใช้ชีวิตแบบดูดีอะนะ แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะเป็นคนที่ติดหรูติดแบรนด์เนมนะคะ แต่ว่า คือใช้ชีวิตแบบสบายๆได้อะ แล้วก็เป็นคนที่ ปรับตัวเข้าหาคนเก่งนะคะ คุณรู้จักวิธีการที่จะเข้าหาคน แล้วก็รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาได้ดีมากๆ เป็นคนที่มีความ ออมชอมประนีประนอม ลูกน้องบริวารนะ คุณน่ะน่าจะอยู่ในระดับหัวหน้าผู้บริหารแล้วอะนะคะ ถ้ามีลูกน้องบริวารอะไรแบบเนี้ย คุณจะรู้ว่า ควรจะใช้คำสั่ง ควรจะเข้าหาเขาแบบไหนอะไรยังไง สั่งการเขาแบบไหนอะไรยังไง ให้เขาเนี่ย นับถือแล้วก็เชื่อฟังคำสั่งของคุณได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือลูกน้องไม่กล้าหึงกับคุณนะประมาณนั้น แต่คุณไม่ได้ใช้ เขาเรียกว่านะ ไม่ได้เป็นคนที่บ้าอำนาจอะคุณมีวิธีการนะคะ ถ้ามีลูกน้องบริวารนี่เขาก็จะเชื่อฟังคุณเนาะ แต่ก็เป็นคนที่ มีความลับนะคะ ไม่ปล่อยให้ใครได้ล่วงรู้ความลับของคุณนะ คุณเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดเผยนะคะ แล้วก็แต่เวลาคุณหลงอะไรเนี่ย คุณบางครั้งอ่ะก็เหมือนคุณจะหลงหัวปักหัวปั๊มอยู่นะ <laughs> มีการหลงหัวปักหัวปั๊มด้วยนะ ค่อนข้างจะหลงกับ อะไรง่ายๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าคุณเจออะไรที่ถูกใจหรือเจอคนที่คุณถูกใจเนี่ย คือคนข้างๆจะมองออกเลยแหละว่าเฮ้ย เอาละคนเนี้ย คือคุณจะเป็นเหมือน พ่อบุญทุ่มแม่บุญทุ่มเลยอ่ะ แต่ที่เราอ่านนะ ที่เราอ่านตัวตนของคุณที่ขึ้นมา คุณจะเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะ ขี้เหนียวนะ เก็บเงินเก่งนะ แต่ถ้าเจออะไรที่ถูกใจใช่เลยอ่ะ คุณก็พร้อมเปย์เหมือนกันนะ เนี่ย แล้วคนรอบข้างจะมองออกเลยล่ะว่า เออเนี่ย คนที่ คุณหมายตาไว้เนี่ย ถ้าคุณเปย์ให้ใครนะ แสดงว่าคนคนนั้นแหละที่คุณหมายตาไว้อยู่ประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ ก็เป็นคนที่คิดเยอะคิดแยะคิดมากอยู่ แต่เป็นคนที่ไม่ได้ยึดติดนะ คิดเยอะคิดแยะ แต่ว่า เฮ้ยมันก็ต้องมีทางออกอะไรประมาณแบบนี้ คุณจะไม่จมอยู่กับอดีตอ่ะ อะไรอีก คน รอบข้างที่เขามองคุณ เขามองคุณว่าเป็นคนยังไงอีกนะคะ บางครั้งบางทีคุณก็อาจจะแสดง อาการอะไรที่ ทำให้เขาได้รู้สึกว่า คุณ เป็นกังวลเรื่องนี้อยู่นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องงานมันก็ต้องมีบ้างอะเนาะKnight of Coin เขามองว่าคุณอะ เก่งนะคะ สร้างฐานะขึ้นมาได้ด้วยตัวเองขนาดนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องงานก็สามารถไต่เต้าขึ้นมาจาก สมมุติว่าเป็นจากพนักงานธรรมดาธรรมดาคนนึง แล้วก็ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่ง เป็นคนขยันมีความอดทนนะคะ จนคุณสามารถไต่เต้าขึ้นมาเป็นในระดับผู้บริหารได้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าเมื่อกี้ The Empress ขึ้นมาหรือยัง อันนี้ขึ้นมาเป็น The Emperor เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าโห มีความรับผิดชอบสูงมากๆ แล้วก็มีแต่คนที่รู้จักจริงๆด้วยนะคะ มีคนที่ ขอความช่วยเหลือจากคุณเยอะอะ คนที่เขามองคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีบารมีนะ เป็นคนที่จิตใจดีนะ ช่วยเหลือคนอื่นได้นะ ด้วย อำนาจบารมีที่คุณมีอยู่อะนะคะ เป็นคนใจดีนะคะ ใจดี อบอ้อมอารีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น คนที่เขาตกทุกข์ได้ยากเนี่ยนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่น คนที่เขาด้อยโอกาสเนี่ย มีแต่คนชื่นชม ชื่นชอบนะคะ แล้วก็นับถือศรัทธาในตัวคุณนะ แล้วก็เป็นคนที่ ไม่ถือตัว เป็นคนที่ไม่ถือตัวนะคะ ไม่ได้เจ้าหยศเจ้าอยาก ถึงจะดูอายุน้อย ถึงจะดูอายุน้อย แต่ว่ามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ มีความคิดเกินตัวอะไรประมาณแบบนี้ค่ะ มีความคิดเกินอายุวิสัยทัศน์ดีอะไรอย่างนั้นนะเนาะ มีประสบการณ์ในชีวิตเยอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะอายุ ยังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะอยู่ในช่วง กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรืออายุ30 30 ปลายๆ40ไป40 ต้นๆ40 ปลายๆอะไรอย่างเงี้ย อายุยังไม่ถึง50 60นะคะ แต่ว่า ความคิดคือ ไปไกลแล้วอะไรประมาณแบบนั้นนะ ประสบการณ์ในชีวิต เยอะกว่าคนบางคนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าผู้ใหญ่บางคนอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะFour of Coins นี่ไงตัวคุณน่ะ นะ ถึงบอกว่า ใครจะมา ขอหยิบยืมเงินคุณน่ะ ยากถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนใจดีก็ตาม แต่ไม่ได้เป็นคนใจดีที่แบบว่าจะช่วยเหลือไปหมดซะทุกคน เหมือนคุณก็จะคัดกรองอะ ว่าใครที่ควรจะให้ความช่วยเหลือ ใครที่สมควรจะได้รับการช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็มีนโยบายเนาะก็มี policy ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า จะช่วยเหลือคนแบบไหนยังไง มีเหมือนมี budget อะมีงบประมาณอะไรประมาณแบบนี้นะคะ ไม่ได้แบบช่วยเหลือใครจนตัวเองเดือดร้อนไปหมดก็ไม่ใช่นะคะ เพราะคุณเป็นคนเก่งในจัดการทุกอย่างได้ดีนะคะEight of Coin แล้วก็โห เขามองว่าคุณเป็นคนที่ทุ่มเทค่ะ ถ้าจะทำอะไรแล้วคือจะตั้งใจจริงมากๆ มุ่งมั่นตั้งใจมากๆ ทำจนมันแบบ ให้มันรู้แจ้งเห็นจริง ทำให้มันจนแบบชำนาญนะคะ เป็นผู้ชำนาญการไปเลยนะ เป็นที่ เรียกว่าอะไรนะ เนี่ย Six of Coin ขึ้นมาอีกนะคะ ช่วยเหลือคนที่เขาไม่มีโอกาส ให้เขาได้มี เรียกได้ว่ามีโอกาสดีๆขึ้นมาในชีวิตที่เขาจะสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีความอดทน มีความอดกลั้นนะคะ ฝ่าฟันอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะมากมาย กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคะ กว่าจะมาเป็นผู้ยิ่งใหญ่ กว่าจะเป็นคนที่มีบารมีสักขนาดนี้นะคะ เจออะไรมาเยอะแยะแล้วนะคะ ต่อสู้มาเยอะแล้วนะคะ มีภูมิต้านทานสูงเนาะ จนประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ มีแต่คนชื่นชมคุณว่าโหคนนี้เก่ง ทำทุกอย่างมาด้วยตัวเอง นะคะประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเองนะคะตอนนี้คือ มีหลักมีฐานอะไรมั่นคงมากๆแล้วในชีวิตนะคะ แต่ไม่ค่อยจะสมหวังเรื่องความรักสักเท่าไหร่เนาะในเรื่องของความรักอะเนาะ นะคะ แต่ก็ เหมือนคุณก็ไม่ได้รู้สึกโหยหาเรื่องของความรักสักเท่าไหร่หรอก ถึงความรักจะไม่สมหวังแต่ ก็เหมือนกับว่าก็ยังมีความหวังอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับโหยหานะคะก็ดูไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเจอคนถูกใจก็ ค่อยว่ากันก็ศึกษาเรียนรู้กันไปอะไรอย่างนี้นะ ก็ไม่ได้รีบร้อนประมาณนั้นนะคะ แล้วก็คุณนะเป็นคนที่อย่างที่บอกว่าปรับตัวเก่งนะคะ ปรับตัวเข้าหาคนอื่นได้เก่งแล้วก็ปรับสมดุลชีวิตของตัวเองได้ดี ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณจะหลงไหลกับอะไร นะ อย่างถ้าเกิดแบบ ไปเจอคนที่ถูกใจจริงๆอ่ะ คุณก็เปนะ คุณก็ลุ่มหลงมัวเมานะแต่คุณสามารถที่จะดึงตัวเองขึ้นมาได้ ถ้ารู้ว่าเฮ้ยมันชักจะเยอะเกินไปละอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นคนที่ขี้เหงา ดูเป็นคนที่ขี้เหงาอยู่เหมือนกันนะ แต่ก็อยู่คนเดียวได้นะขี้เหงาแต่อยู่คนเดียวได้นะคะแล้วก็บางครั้งบางทีเนี่ยเป็นคนที่แบบอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง พวกเขาก็มองว่าคุณอ่ะเป็นคนที่เข้าถึงยากอยู่เหมือนกันนะปรับตัวเข้าหาคุณยากนะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้าหาคนอื่นง่ายแต่ด้วยความที่คุณเป็นคนที่อารมณ์ ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอ่ะ ถ้าดีก็ดีใจหายแต่อย่าให้ร้ายประมาณแบบนั้นนะคะ อะไรอีก Knight of Swords พูดจาดีค่ะพูดจาเก่งค่ะ แต่บางครั้งยังติดนิสัยเด็กๆอยู่เหมือนกันนะ บางครั้งก็ดื้อนะคะ ดื้อเอาแต่ใจพร้อมบวกนะคะโกรธง่ายหายเร็วเนาะ อย่าให้โกรธนะคะเหมือนพายุเลยนะคะเหมือนพายุทอร์นาโดเลยนะคะ แต่ ถ้า มันจบแล้วอ่ะก็คือจบแล้วจบเลย ไม่เอามาคิดติดใจประมาณนั้นนะคะ คุณ เก่งที่ สามารถ ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ด้วยความสามารถของตัวเองนะคะคุณเป็นคนที่มีไอเดียอะไรดีๆ แล้วก็สามารถ ทำไอเดียของตัวเองอะให้มันประสบความสำเร็จได้ เป็นคนที่ขยันนะคะ แล้วก็มีความกระตือรือร้นมากมายเลยนะคะ hyper เนาะ แล้วก็ เรียกว่าเป็นคนที่ไม่ลืมบุญคุณคนน่ะ ไม่ได้ทิ้ง คนที่เคยให้ความช่วยเหลือ ยังติดต่อ กับคนที่ มีความรู้สึกดีๆให้กันอยู่ตลอดไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสมัยเก่าเพื่อนสมัยก่อน หรือ คนที่เคยมีบุญคุณกับคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ยังติดต่อพวกเขาอยู่มาตลอดเรื่อยๆ เพราะเนาะบางคนอะนะคะไม่ค่อยได้ติดต่อ นานๆทีจะติดต่อไปหาอะไรเงี้ยแต่ว่าคุณจะคอยติดต่ออยู่ตลอดเวลา จะไม่ขาดการติดต่ออะไรประมาณแบบนั้นนะคะ น่าจะเป็นคนที่รักเด็กด้วยนะคะ ถ้าจะให้ความช่วยเหลือคุณน่าจะ ให้ความช่วยเหลือ เด็ก มากกว่า เด็กด้อยโอกาสอะไรประมาณแบบนี้เนาะ แล้วก็รักตัวเองเป็นดูแลตัวเองเป็นนะคะ จริงๆไม่ค่อยอยากที่จะไปทะเลาะอะไรกับใครเนาะ ถ้ามีเรื่องทะเลาะคุณก็ พยายามที่จะเลี่ยงนะคะ เราก็รู้ว่าคุณมีวิธีแก้ปัญหา แบบที่ประนีประนอมด้วยตัวของคุณเองเป็นคนที่ชอบความออมชอมประนีประนอมมากกว่าที่จะมา ต่อล้อต่อเถียงหรือว่ามาฟาดฟันกันน่ะ นี่แหละเป็นสิ่งที่คนรอบข้างอ่ะชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณนะคะ และอย่างที่บอกเนี่ยว่าเป็นคนจิตใจดีนะคะ ใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะ มีความรู้นะคะใฝ่หาความรู้ให้ตัวเองความรู้ของคุณนี่มันคือแบบว่า เหมือนเป็นคนที่รอบรู้อะด้วยประสบการณ์ในชีวิตเยอะด้วยนะคะแล้วก็เป็นผู้รอบรู้เพราะว่าคุณเป็นคนใฝ่รู้เนาะ เรื่องการเงินของคุณนี่คือแบบโห ด้วยความที่คุณเป็นคนเก่ง เรื่องงานก็เก่งเรื่องหาเงินก็เก่งนะคะ เขามองว่าคุณอะโอ้โห ชาตินี้คงใช้เงินไม่หมดหรอก <laughs> ประมาณนั้นนะแต่ว่าก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะคะ เจอคนหักหลังมาเยอะอยู่เหมือนกันนะแต่ว่า ไม่เป็นไรอะด้วยความที่คุณเป็นคนที่สู้ชีวิตอะ คุณสู้ได้เสมอนะคะบางทีก็ ปล่อยให้คนที่มันมาแบบ คอยทำร้ายอะ ด้วยความที่คุณ ไม่ชอบการฟาดฟันไงเนาะ คุณก็พยายามใช้สติแล้วก็ หาทางออกที่ดีที่สุดอะแต่บางครั้งบางทีก็ด้วยความที่ไม่อยากมีเรื่องให้มันใหญ่โตอะไรเงี้ยก็เหมือนกับแบบ ปล่อยให้มันทำซิ ให้มันจนสาแก่ใจมันอะแล้วดูซิมันจะเป็นยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ย เหมือนตัวเองยอมเจ็บอะ แต่ก็นะ อย่าให้หมดความอดทน ถ้าหมดความอดทนเมื่อไหร่ก็น่ากลัวนะคะ คุณก็มีขีดจำกัดของความอดทนอยู่เหมือนกันเนาะนะ อย่าให้เส้นนี้มันขาดอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเส้นนี้ขาดเมื่อไหร่เนี่ย ถ้ามาล้ำเส้นกับคุณเยอะมากๆเกินไปเนี่ย คุณก็ตอบกลับแบบน่ากลัวนะคะ คุณเป็นคนที่จริงๆแล้วดูน่ากลัวนะ หลายคนก็มองว่าคุณอะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ดูลึกลับ ดูน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ Four of Wands Five of Coins Judgment Queen of Swords คุณมีความมั่นคงในชีวิตอะนะคะ ถึงแม้ว่าจะเคยผ่านเรื่องราว การสูญเสียอะไรมาในชีวิต แต่คุณด้วยความที่คุณเป็นคนสู้เนาะ คุณก็สามารถสร้างทุกอย่างมาด้วยตัวของคุณเอง ไม่ต้องมีใคร ไม่ต้องไปป่าวประกาศให้ใครรู้อ่ะ อันเนี้ยคือไม่ใช่ว่าคุณไปอวดโอ้ความเก่งของตัวเองให้ใครได้รับรู้ แต่ว่าเหมือนมันปากต่อปากอะประมาณนั้นอะคือเขาก็ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างอะไรประมาณอย่างเงี้ย บางคนก็ได้มาสัมผัสตัวตนที่แท้จริงของคุณแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเป็นคนแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจริงๆอะโอเค คุณก็มีด้านมืดแหละ แต่คุณไม่ปล่อยด้านมืดของตัวเองให้มาพร่ำเพรื่อสักเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเป็นคนที่โกรธง่ายหายเร็วนะคะ เป็นคนที่อารมณ์ขึ้นๆลงๆ แต่ถ้าคุณไม่เรียกว่าอะไรนะ ยังมีความอดทนน่ะ คุณมีความอดทนอดกลั้นน่ะนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเหวี่ยงวีนไปซะหมดทุกคน มีเฉพาะบางคนน่ะที่คุณเหวี่ยงวีนได้ประมาณนั้นน่ะนะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่คุณจะไปเหวี่ยงวีนเขาแล้วก็เป็นที่คนที่ตรงจริงใจนะคะ จิตใจเด็ดเดี่ยวด้วยนะคะ ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะ ขออีก5ใบสุดท้ายเนาะเนี่ยมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ จริงๆก็ไม่ค่อยชอบงานปาร์ตี้งานสังคมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเข้าสังคมได้เนาะ แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นคนที่เชื่อในเรื่องของวงเวียนชีวิตเชื่อในเรื่องของโชคชะตานะคะ เข้าใจสัจธรรมของชีวิตนะ แล้วก็มีอะไรคือคุณ เป็นคนที่จิตใจดีอะด้วยพื้นฐานแล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีอะคุณก็แบบว่า อยากส่งมอบส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง คนรอบข้างที่เขารู้จักคุณที่เขามาสัมผัสกับตัวตนของคุณจริงๆอะเขาถึงได้ชื่นชมในตัวคุณ ไม่ใช่ว่าชื่นชมแค่เปลือก นอกที่คุณเป็นคนที่ดูดี ฐานะดี แต่งตัวดี มีฐานะทางสังคมที่ดี ก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ มีคนที่เขา ได้ร่วมงานกับคุณแล้วได้สัมผัสตัวตนจริงๆของคุณนะเขาถึงชื่นชอบชื่นชมเนาะนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่ไม่อยู่กับที่ไม่ชอบอยู่กับที่นะคะ ชอบเดินทางเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ King of Swords ใต้สำรับนั่นแหละเป็นคนที่ตรงๆพูดตรงพูดจริงใจนะคะไม่พูดอ้อมค้อมนะคะ ไม่ชอบพูดน้ำท่วมทุ่งนะคะชอบพูดอะไรที่มันตรงประเด็น ไม่ได้มีเล่ห์เหลี่ยมอะไรอะนะเท่าที่ไพ่ขึ้นมา Seven of Swords เราคิดว่าคุณเป็นคนที่ มีความลับอะ มีความลับนี่คือ คนเราอะมันก็มีเรื่องบางเรื่องที่ไม่อยากพูดไม่อยากบอกให้ใครได้รับรู้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาล้วงความลับเรื่องส่วนตัวของคุณนี่คือจะยากมาก แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเรื่องที่ไม่ดีอะนะคะแต่ว่าด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะคุณก็ไม่อยากให้ใครมาล้ำเส้นมายุ่งเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของคุณหรอกเนาะแล้วตัวคุณเองก็ไม่ชอบที่จะพูดเรื่องส่วนตัวให้ใครได้รับรู้นะเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัวเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เรามาดู Oracle กัน Angel จะบอกว่ายังไงนะคะ การคิดใหม่นะคะ การคิดใหม่พิจารณาทบทวนใหม่นะคะ การทำอะไรแต่ละอย่างเนาะแต่คุณอะเป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วไง คุณคิด พินิจพิเคราะห์วิเคราะห์แยกแยะจนแตกฉานจนมันตกตะกอนก่อนนะคะด้วยความที่คุณวางแผนในชีวิตได้ดีวางแผนการทำงานได้เก่งนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ทำตามใจ ทำเดี๋ยวนี้จะเอาเดี๋ยวนี้อะไรแบบนั้นน่ะ แต่กว่าคุณจะลงมือทำอะไรแต่ละอย่างก็ต้องคิดทบทวนให้มันรอบคอบอะไรประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในที่สุดนะคะ Angel บอกคุณพร้อมแล้ว พร้อมแล้วที่จะประสบความสำเร็จนะคะ คุณประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะ มาดู Queen Moon นะ Queen Moon จะบอกคุณว่า ความอดทนนะคะ กับอุปสรรคนะคะ อย่างที่บอกว่าคุณเป็นคนที่มีความอดทนสูงนะคะ ปัญหาอุปสรรคมามากแค่ไหนก็ตามคุณผ่านพ้นมันมาได้นะคะ เพราะว่าคุณโฟกัสอยู่ที่เป้าหมายในชีวิตของคุณนะคะ ให้โฟกัสอยู่ที่เป้าหมายนะคะ อันนี้คือ ทำให้มันเป็นจริง เข้าใจ คุณน่ะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่เข้าใจในสัจธรรมอยู่แล้วนะคะ เข้าใจอย่างแท้จริง ว่าชีวิตมันอาจจะแบบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างแหละ ไม่มีใครที่จะมีชีวิตที่มันราบรื่น โรยด้วยกลีบกุหลาบ ไม่โดนหนามทิ่มหนามตำนะคะ มันคงไม่มีใครที่มีชีวิตที่สมบูรณ์แบบขนาดนั้นนะคะ ด้วยความที่คุณผ่านอะไรมาเยอะแล้วนะคะ นั่นแหละมันทำให้คุณมองโลกในความเป็นจริงได้ดีนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนั้นมาได้ คุณมีความฝันคุณมีเป้าหมาย แล้วคุณก็สามารถที่ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริงได้นะ ทำให้เป้าหมายของคุณสำเร็จได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ คนรอบข้างมองคุณว่าคุณเป็นคนยังไงนะคะ ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความดีๆเนาะ รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจนะคะ อันไหนที่ฟังแล้วมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณก็อย่างที่บอกว่าปล่อยผ่านนะคะ เพราะมันอาจจะเป็นพลังงานของคนอื่นนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ Moon Star Tarot 911 ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่กดติดตาม ไม่ว่าจะอยู่ที่ไทยหรืออยู่ที่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็มีคอมเมนต์ดีๆ เป็นคอมเมนต์ที่ส่งกำลังใจถึงกัน ส่งพลังบวกถึงกันนะคะ ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดกันได้นะ ที่ Moonstar 911 นะคะ แล้วก็สำหรับสายมูนะคะ ถ้าอยากเสริมพลังมูให้ตัวเอง ด้วยการบูชาองค์พระพิฆเนศในสไตล์โมเดิร์นมินิมอลนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ที่ @MooThailand นะคะ แอดไลน์นะ @MooThailand หรือว่าคลิกเข้าไปที่ลิงก์ใต้ description ที่เราแปะไว้ให้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆของเราค่ะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ